あれからあの果てた月の半分を探して。
โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านทุกท่านกันด้วยนะ ก็ในวันนี้มาอยู่กับผม Diver green Channel หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน <sighs> ในเกม Line rangers นะฮะ ซึ่งมันมีตัวใหม่มาครับในเดือนมีนาคมนะฮะ เป็นเดือนที่น้องๆหนูๆกำลังสอบกัน และผมเองก็เช่นกันนะฮะ โอเคนะครับผม ตัวใหม่เนี่ยมันมาสามตัวนะครับ มีบาว บาวเฉลิมฉลองสามปีอะไรก็ไม่รู้กับโคนี่แชมเปญนะฮะ แล้วก็เป็นอะไรวะ ชื่อว่าอะไรวะ ริบบิ้น ริบบิ้นอะไรนี่แหละครับ เป็นแต่เป็นน้องของบาวฮะ นะครับ มาสามตัว มีตัวแจกหนึ่งตัวครับ แล้วก็นี่นะฮะ นี่แชมเปญ โคนี่แชมเปญนะฮะ โกดแชมเปญ บาวเค้กเฉลิมฉลอง คือมันเฉลิมฉลองสามปีอะ แต่ที่จริงมันซีซั่นสี่แล้ว เนี่ย โชโคแฟนตา <laughs> โชโคแฟชั่นนิสต้า โอ้โห ชื่อมันจะยากไปไหนเนี่ย พี่มันชื่อบาวเฉยดูน้องดิ โชโคแฟชั่นนัส นิสต้า อ่านผิดอีกแล้ว นะฮะ ทักษะ เอ้ย โท <laughs> ษครับ โทษครับ ทักษะอัญเชิญศัตรูนะฮะ บาวเนี่ย ทักษะตีวงกว้าง ตีวงกว้างเนี่ย ผมชอบมาก นะฮะ เนี่ย นี่ เห็นอะไรไหมท่านผู้ชม นี่ครับ ทีมผมเองฮะ นี่ ดูดิ ดูดิ ดูผมใส่ให้มันแบบอันเดียวกันกับไวท์ไทเกอร์เลย ตีล้านห้า เย็ดเข้ โอ้ ชิต ตีล้านห้า แล้วเป็น skill ตีนะ skill แรกอะ แบบปุ้ง แบบโคตรทะลุอะ ทะลุจออะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะฮะ คือทุกท่านรู้ไหมผมสุ่มมาได้ยังไง ที่จริงในเดือนกุมภาพันธ์อะ มันปรับ พี วี พี ใหม่เว้ยทุกคน แล้วผมอะหาเพชรไม่ทัน หาเพชรไม่ได้ เพราะผมขี้เกียจเล่น ผมไม่ได้เล่น อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วมันแจกตั๋วกัชชาห้าใบมา ผมสุ่มหนึ่งครั้ง ผมไม่คิดว่าจะได้ ผมคิดว่าแบบ เฮ้ย แปดดาวธรรมดาแบบเอามงสุดเจ๋งมาอีกก็ได้ เออ ไม่เป็นไร แล้วมันได้อ่ะ คุณคิดดู โกดแชมเปญ ไอ้สัตว์ ตีล้านห้า โอเค แล้วเนี่ย ผม ผมเพิ่งไปกิลเลตมานะ ไปทดสอบตัวใหม่ดู ทุกท่านรู้ไหม เกิดอะไรขึ้น สามดาบถึงร้อยล้าน ตอนนั้นที่ผมรีวิวอ่ะ เจ็ดสิบล้านใช่ไหม เจ็ดสิบล้านในคลิปที่แล้วนะฮะ แต่อันนี้แม่งร้อยสิบล้าน ไอ้สัตว์ คุณดูดิ ความแตกต่างอ่ะ มันเป็นตัวที่ทำให้ทีมผมพัฒนาขึ้น ดูแค่นี้ก็รู้ ดูแค่นี้ก็รู้ รู้เหลือง นะครับผม อ่ะช้า นี่นะฮะ ดูดิ เนี่ย ล้าน ล้านสิบ เอ้ย หนึ่งร้อยสิบล้าน โห พูดผิดตลอดเลย นะฮะ อ่า นี่กิลผมเองฮะ เป็นเวลแปดแล้วนะ กิลผม นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบโคนี่ให้ดูเลย ในอะไรดี ใน ใน arena arena นี่ arena คือ skill มันยาวมากท่านผู้ชม คือผมไม่เห็นจุดสิ้นสุดของ skill มันเลยจริงๆ เนี่ย เชื่อไหม ไอ้ด่านหนึ่งถึงห้าเนี่ย ผมผ่านโดยใช้มันตัวเดียวนะ เชื่อปะล่ะ แต่อันนี้คือมันโหดขึ้นแล้วอีกระดับหนึ่งนะฮะ ไม่รู้จะไปได้ไหม แต่ไม่ได้ก็ต้องได้อะ จังหวะเนี้ย ไม่ได้ก็ต้องเอาไปอะ นะครับผม อ่ะ ไฟอะ ฮึบ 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 ดู skill ดู skill โป้ง ยาวมาก แล้วก็ buff ให้ตัวเองครับ เป็นเลขสาม ดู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 ปุ๊บปุ๊บ ว้า โคตรชิลอ่ะ คือเล่นแบบเนี้ย คือแบบ arena ผ่านได้แบบสบายไก่กา จริงๆอ่ะ ด่านหนึ่งถึงห้าเนี่ยผมใช้ตัวนี้ตัวเดียว มาต่อกันที่ด่านเจ็ดกันเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้นั่นแหละฮะ ด่านหกบอกแล้วไง แบบยิงปุ้มนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่อีกรอบอะ ถ้าดูไม่ชัด โอ้โห ทีมนี้ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปปราบหนึ่งตัว เพราะว่าไม่น่าจะได้ฮะ เพราะว่าทีมเขาก็รู้สึกจะแข็งแกร่งแล้วนะฮะ อันนี้แค่แบบโชว์ให้ดูไงว่ามันสามารถเก่งกาจได้ขนาดนี้นะฮะ โอเค นะครับ สำหรับไฟสำหรับโคนี่แชมเปญนะฮะ ไปเลย เฮ้ย มันใช้ skill นี้ก่อนนะ เฮ้ย เอ้า ทำไมใช้ skill นี้ เออ เนี่ย เห็นไหม เทไปครั้งเดียวอ่ะ เห็นไหม เอ้า เฮ้ย ลดครึ่งหลอด ลดครึ่งหลอด เอ้ย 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 ยังชนะมาได้ครับ อือบอกเลยว่าเด็ดจริงๆฮะ โคนี่ตัวนี้ นะครับ อ่า ผ่านแบบง่ายดายอ่ะ ง่ายดาย ถ้าเอาตัวอื่นเข้าไปใส่นี่แบบชนะขาดนะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโคนี่แชมเปญที่ผม <laughs> พูดผิดอีกแล้ว โคนี่โกลดแชมเปญนะฮะ โคนี่โกลดแชมเปญนะครับผม นั่นแหละนะฮะ เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างที่จะธรรมดานิดนึงนะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าที่ใครไม่ชอบใจนะครับผม ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ชอบการ อ้าว ผิดตัว ชอบการรีวิวของผมหรือชอบในน้ำเสียชอบอะไรชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะ <laughs> อะไรของกูวะนะครับ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์เอ้ยไม่ใช่นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องของผมด้วยครับ ก็มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Diver green Channel ขอลาไปก่อน bye yo เพื่อนฝูงไปจริงๆแล้ว
それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも迷いながら Just let it go。